สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับเดี๋ยวทำคลิป ตรงนี้เป็นเครื่องที่ลูกค้า refund กลับมานะครับ ก็ปัญหาก็คือ เกิดขึ้น2อย่าง อย่างแรกเลยคือไปถึงนั้นน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมเนี่ยลักษณะแกจะสตาร์ทแบบนี้นะ ที่ผมเห็นวันนั้นนะ ก็คือแกจะดัน โช้คขึ้นแล้วแกดึงแบบเร็วๆอ่ะ ดึงแบบ โอ้ยพี่มันท่วมหมดแล้ว เราก็ให้เขาแก้ปัญหาโดยการแบบว่าให้พี่แกะ น็อตนี้ออก เพื่อที่จะ ดึงสตาร์ทใหม่ให้น้ำมันท่วมข้างในนี้มันหมดไปแล้วก็มันติดนะครับ คราวนี้พอเขาบอกว่าเขาไปตัดได้2 ชั่วโมงแล้วก็ดับ สิ่งที่ถามเนี่ยก็คือใช้ auto lube ไม่ได้มาตรฐานนะครับมันทำให้สองถังเนี่ยดับเลยไม่ติดเลย พอผมก็เลยว่าไม่เป็นไรพี่งั้นส่งกลับมาเลยแล้วกันเราก็คืนเงินไปแล้วนะคืนเงินไปแล้ว แล้วก็พอวันนี้มาแกะดูครับ ปรากฏว่าเขาใส่ประเก็นมันไม่ตรง ประเก็นเนี่ยมันไปปิดรู vacuum ไว้ นะครับมันจึงทำให้สตาร์ทยากจริงๆเครื่องมันไม่เป็นไรนะครับ เครื่อง ดึงง่ายมากเลย ดับก่อน เครื่องมันดึงง่ายมากเลยแต่ว่าตอนที่เขาประกอบเนี่ย ประเก็นเนี่ยเขาไม่ได้ระวังนะครับประเก็นมันห้อยอยู่แล้วก็มันก็ไปอุดรูหมดเลย มันก็สตาร์ทยากพอติดมันก็นั่นแหละครับ สาเหตุมันเริ่มต้นจากการสตาร์ทที่ผิดวิธีก่อนนะครับผมจะย้ำเสมอเลยว่าพี่เอาโช้คขึ้นนะพี่กดคันเร่งด้วยย้ำเสมอเลยกดคันเร่งด้วย แต่แล้วอย่าไปสตาร์ทรัวแบบนั้นปุ๊บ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 อย่างเงี้ยมันก็พ่นน้ำมันเข้าไปเต็มที่เลยนะครับกว่ามันจะติดเนี่ยมันยากมากเลย ดึงตาม step ครับ ก็คือเอาโช้คขึ้นดึงคันเร่งหน่อยนึงแล้วก็สตาร์ทพอมันรู้สึกจะติดแล้วก็เอาโช้คลงนะครับเครื่องมันเล่นง่ายมากเลย มันไม่ได้ติดยากขนาดนั้นนะครับผมเห็นแล้วโหสตาร์ทครึ่งวันไม่ติดเนี่ยเครียดเลยนะแต่อยู่กับเรา ไม่เป็นไรเลยนะครับแล้วผมก็พยายามจะย้ำเสมอว่า ใช้ auto lube ให้มันมีมาตรฐานสักนิดนึงอันที่มันเกรดต่ำๆเนี่ย มันจะระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่าที่ควรทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าพอถ้า auto lube ไม่ได้มาตรฐานเนี่ย มันจะทิ้งคราบเขม่าไว้บนหัวลูกสูบเต็มไปหมดเลยแล้วอีกคราบเขม่าพวกนี้มันจะอมความร้อนสูงมากเลยสุดท้ายมันจะไป overheat ตรงหัวเทียนเนี่ยมันจะไม่ติด นะครับมันจะไม่ติดเลยนะครับแต่ว่าถ้า auto lube ที่ได้มาตรฐานหน่อยเกรดดีๆหน่อยเนี่ยมันจะทิ้งคราบเขม่าน้อย ความร้อนสะสมบนหัวลูกสูบก็น้อยนะครับ ก็ฝากไว้สักนิดนึงสำหรับคนที่เล่นเครื่องนะครับบางทีมันไปเทียบกับคนนั้นคนนี้มันเทียบไม่ได้อะมันต้องเครื่องใครเครื่องมันนะครับ เครื่องมันอย่างที่เราทำครับเราทำจนไม่รู้จะทำอะไรให้แล้วนะครับเครื่องมันก็ผ่านความฟิตใช่ไหม เช็คทุกอย่างภายในให้หมดแล้วนะครับก็อยู่ที่คนนะส่วนมากจะเป็นที่คนใช้ อย่างสมมุติว่าเราตัวอย่างง่ายๆนะ ตัดได้สัก วันนี้เสร็จเนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้น้ำมันคาไว้นะ น้ำมันคาไว้สักอาทิตย์หนึ่งมาสตาร์ทติดยากสิ่งแรกที่เขาจะคิดเลยคือเครื่องมึงไม่ดี <laughs> เครื่องไม่ดีแต่เขาไม่ได้ดูว่าเฮ้ยที่เราทำแบบนี้มันผิดมาตั้งแต่ต้นนะครับ การจะเล่นเครื่องควรจะศึกษาข้อมูลสักนิดนึงนะครับ ก็ว่า เครื่องมันดีหรือคนใช้ยังไม่เข้าใจมากกว่านะครับตรงนี้ต้องฝากไว้นะครับควรจะศึกษาหน่อยว่า เราควรจะบำรุงรักษายังไงใช้แบบไหนสตาร์ทยังไงนะครับก็บางทีก็โทรมาสอบถามได้นะครับเครื่องมัน จะให้มันเหมือนมือหนึ่งเลยเป๊ะเลยเงี้ยมันก็ยากเพราะมันเป็นมือสองแต่เราก็ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่มือสองตัวหนึ่งมันจะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ตัวผู้ใช้เองด้วยนะครับควรจะเข้าใจบริบทของการเล่นเครื่องมือสองก่อนนะครับทำไมเราถึงซื้อเครื่องมือสองก็เพราะมันถูกกว่ามือหนึ่ง นะครับ แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจบางเรื่อง ว่าควรจะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้เพื่อการใช้มือสองที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะว่าส่วนมากมันจะ100ท่านเนี่ยจะเป็นแค่ท่านหรือ2ท่านครับที่ยังจะไม่เข้าใจนะครับแล้วสุดท้ายเขาจะมาโทษเครื่องแต่พอมาถึงเรามันไม่เป็นไรเลยเมื่อกี้คือสตาร์ทไม่ติดนะพอแกะออกมาอ๋อคาบูห้อยตรงแต่งเอ้ยประเก็นเนี่ย ไม่ตรงรู vacuum โดนปิดไว้หมดเลยเพราะใส่ไม่ตรงนะแต่อันนี้ก็คือโทษเครื่องแล้ว นะครับตัวเองประกอบผิดนะครับบางที ก็ทำไมต้องถอดคาบูก็เพราะสตาร์ทผิดไงสตาร์ทดึงรัวๆน้ำมันมันท่วมไงนะครับเราก็เลยให้ถอดคาบูออกแล้วก็ดึงสตาร์ทให้น้ำมันข้างในมันหมดก่อนแล้วก็ค่อยประกอบเข้าไปแต่การประกอบก็ประกอบผิดนะครับ วันนั้นก็ย้ำให้เราว่าพี่ดูประเก็นด้วยนะให้ตรงนะให้ตรงนะนะครับก็ไม่เป็นไรเราคืนไปก็ นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาเช็คฟิตเช็คใหม่หมดนะ ก็เดี๋ยวค่อยขายกันใหม่โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ